รถมันจอดเกะกะครับหมอผมเอาออกให้ ไหววะมันจะช่วยเพื่อนแต่มันก็ต้องเดินไปช่วยวะมันไม่ไหววะ
ไม่เป็นไรครับพี่ก็ดูแลรถแท็กพี่ดีๆนะครับ
มันไม่ไหววะจะโทษที
ไปดีอยู่บ้านให้
ไอ้ไทย ไอ้ไทยแบ่งไปมันด้วย
เดี๋ยวปะซ้ายมือเห็นปะเห็นปะเห็นซ้ายมือปะ
อ่า อุ้ยเฉียเอ้ย นะนี่ปะ
นี่แหละนี่แหละพวกแม่งไอ้สัตว์
เฉีย ไอ้บิลลี่บิลลี่ปัด ใช่บิลลี่ป่าวะ
ไม่ใช่พวกเราไอ้สัตว์พวกมัน
กูนึกว่าบิลลี่เฮีย
หือไอ้สัตว์แล้วกูพังเลยไอ้เหี้ย
เอากล่องกูมีนะ
กูมี บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวเขาตามมาละ
กูไม่มีโทรศัพท์อ่ะเฮีย
เข้ามาเนี่ย
เข้ามาแล้ว เฮียจะเอาปะล่ะไอ้สัส
ถ้ากูอยู่เดี๋ยวมันเอาแล้วเมื่อกี้ มาขึ้นมา
เอาปะเอานี้ปะเอานี้ปะ ไว้ไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ยอยู่เอจังวะเหี้ยรถแดงอะ
มัน เราชนมันไม่กระเด็นใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่เรากระเด็นด้วย
มันแข็ง <laughs> เมื่อโทรศัพท์ให้กูไหม ไม่ได้บอกเพื่อน เฮ้ย
เหี้ยอะไรวะ
ชื่ออะไรอ่ะ
เอออะไร
พี่แจ๊คผมมาพี่แจ๊ค
สวยสวยไอ้โชคไอ้โชคเอาแม่งดิเหี้ย
มาดิไอ้เชี่ย
มาดิเหี้ย เอาดิสัตว์
อะไรกูลงเอาวะเอาวะเล่นเปล่าเล่นเปล่า
เอาปะล่ะ
เอาเปล่า ไม่เอามึงขับหนีไปกูลงตรงนี้เลยเอาเปล่า สัตว์
มาดิครับ
ไม่เอา มึงขับหนีไปแค่นั้นแหละ ไม่เอามึงขับหนีไป
ไอ้เปรี้ยวนะไอ้สัตว์ไล่ชนรถอะเปรี้ยวนะไอ้เหี้ยดิ
ด้วย
อ๋อเปรี้ยวนะมึงเปรี้ยวนะมึง
US จัดเนี่ย โอ้โหเลี้ยวแล้วด้วยแหละเลี้ยวแล้วด้วย
ได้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  ล้อหลอกไอ้สัส ล้อหลอกไอ้สัส ตีไม่ต้องสนกูเลยแจ็ค โอ้ยเหี้ยโทษครับตำรวจ
โทษครับ
เข้าโรงพยาบาลป่ะ
ไปอยู่แล้ว
โอ้ยเหี้ย ชนหมอ
อะไรแล้ววะ
นั่นเลยดิ ไอ้เหี้ยหายไปเลย ตกแมปปะเนี่ย ไอ้เมื่อกี้ไอ้เซนโตโน่สีม่วงด้วย คันหนึ่ง ไปเลยแจ็ค เฮ้ยข้างหลังปะคันขาวข้างหลังอะแจ็คใช่ปะ
ไปช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อน เขาอยู่ไหนวะ
มองอยู่ ยังมองไม่เห็นว่าได้ยินสีสัตว์
อ๋อนี่เติมมันอยู่ข้างบน เออว่า ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล
กัญชาดินปะ
อยู่กัญชาใช่ปะ
ตรงสะพานเออตรงสะพานกัญชามาดิ
ได้กำลังไป
เร็ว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 
โอเคโอเค
ครับ
ไอ้เหี้ยวางกูอีกไอ้สัตว์เลี้ยวไม่ทันแล้วเพื่อน
เดี๋ยวจะโอเคปะ อีกนี่ไง นี่ไงมึงไงสัตว์
ครับ ขอซ่อมหน่อยได้ไหม
ยังไง ข้างล่างเยอะเลยสัตว์ เบี้ยวนะอย่าเบี้ยวตีนะ
ซ่อมได้ครับซ่อมเลยซ่อมเลยซ่อมเลย
ขอบคุณครับ
เป็นไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ
ยากถอยหน่อยยากถอยหน่อยได้
ย่าถอยหน่อยย่าถอยหน่อยเด้อ
ได้
ได้อยู่แล้วไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาอยู่ละ
ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหา ครับ เย็ดดื้อ อาหารเยอะเลยแบบพี่ ไอ้เหี้ยแต่กูเห็นภาพชนแมงกอกกูไปครึ่งตัวแล้วเพื่อน
สัตว์มาดิ
เสียหลักเสียหลักกันนี้เสียหลักแน่นอน
สเต็ปนี้กูใช้ไปแล้วดิ
เฮ้ย
ดูดิดูดิแล้วกูสู้ไม่ได้มึงคิดดูดิ
เฮ้ย เฮ้ย
เออไทยแลนด์เดียวอ่ะใหญ่ดีเพื่อน
เออ ไอ้เหี้ยทำไมเราชนเราเขาปิวเองวะเอ้ย
หนีเข้าไปหนีเข้าไปเร็วหนีเร็ว
แต่นั้นมันแรงแปลกๆ เอาอย่าเจ็บไหมล่ะมึงเนี่ย เหี้ย ชนรถอยู่ชนตอหม้อวะ
เวลานี้อย่าโลกเวลานี้อย่าโลกเวลานี้อย่าโลกน้องน้องน้องคนเดียวคนเดียวอย่าไม่ต้องโลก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 
ไป กลัวอย่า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 กลัว
อย่าโลกเว้ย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 
นั่นนั่นนั่นอย่าเพื่อนเราเพื่อนเราเพื่อนเรา
ไอ้เหี้ยนี่เหมือนมีวอลนะไอ้สัตว์
เอาไปดิเหี้ย เพื่อนวัว
ใต้ลง
ไปเหี้ยฮะ
กูท้อว่ะไอ้เหี้ยชนพวกเหี้ยเนี่ย
กูเห็นว่าเราชนทางหลายรอบจัดแล้วนะ ปิงแล้วปิงแล้วปิงไก่แล้วปิงไก่แล้วไอ้เหี้ยปิงไก่แล้วปิงไก่แล้วไม่นานแล้วไม่นานแล้วไม่นานไม่นานแล้วไอ้สัตว์ไม่นานแล้ว
เปิดอันติเกาะใส่กูเพื่อนเหี้ยเนี่ย
จอดซ่อมได้นะจอดซ่อมได้นะ
ไปลงไปไปสอนอเร็วไปสอนอตำรวจไม่อยู่โกโก้โก้
จอดได้พี่ ก็กู
โก้โก้โก้
มันไม่ไหววะมันไม่ไหววะมันต้องอยู่แถวเนี้ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวให้ตำรวจยืนอยู่เหี้ยแจ็ค ตำรวจยืนอยู่เพี่ย ตำรวจมาเต็มเลย ไม่ใช่ตำรวจนี่หว่าไอ้สัส
เดี๋ยวเราไปดิบอยไปเราไปดิ
เลยเหรอ
ไม่ว่ากังไม่ว่ากัง
ไอ้เหี้ยหมดละเกาะกูตัวนึง
ได้เหรอ
ไอ้สัส
ใช่ปะ
ไอ้นี่มันใช้พีจีเหรอวะ ไอ้เหี้ยหนีเข้าโรงพยาบาลโธ่
ครับได้ปะ
หนีเอาพี่อะไร มาขึ้นมา เออว่างไงตัวนี้
อ๋อเพื่อน
เออเออเออ
อ๋อเหรอที่บ้านมีคนเตรียมอยู่ใช่ปะ
เออเออเออ ที่บ้านมี
มีคนอยู่
ฮออยู่โรงพยาบาลฮออยู่โรงพยาบาลเล่นได้เลย
เออ
นั่นนี่เหมือนรักกับพี่ แจ็คไปจอดใกล้ดิ รอโดนรถมันแม่ง ไอ้เหี้ย
โกโก้กลัว
มันกลัวซะเหลือเกินว่ะ
อยากมีท้องไงอยากเป็นแผลที่ท้อง
โอ้ยมึงจะเป็นแน่นอนแหละไอ้สัส
ก็ขอตรงนี้ได้ไหมล่ะ
กูพูดแค่เนี้ย กูไม่ได้โง่ไอ้เหี้ย
นึกว่า
มึงไปหลอกเด็กเถอะไป
แบบมีเขาบนหัวอะไรเงี้ย
มึงหรือเปล่านะที่มึงใส่อยู่อะมึงอะอันนั้นมึงไอ้เหี้ย
มึงอะมีเขาอยู่บนหัว ไอ้เหี้ย ใช่ปะเนี่ย
ครับ
อ๋อไม่ใช่เหี้ย ไอ้เหี้ยอยากเอาตรงนี้ปะล่ะตรงนี้ปะไอ้เด็กมันหัวร้อนเอาพี่ ไอ้แม่งเดินกลับอีกอะ รถมันจอดเกะกะครับหมอผมเอาออกให้
จบแล้วหมอสวัสดีครับผมเอารถออกให้ครับ
ผมรถมันเกะกะครับจอดหน้าโรงพยาบาลอ่ะ
แล้วมันเกะกะครับเกะกะจอดนานแล้ว
หมอทำงานทำไม่ได้ มาเร็วลูก เมารถมาเร็ว เฮ้ยเข้ารูนี้ได้ป่าวะ เชี่ยปั๊มไปไกลๆเลยสัตว์ให้แม่งเดินกลับดิ
เผาดิบอย
ไม่มีน้ำมันเหรอเนี่ย ไอ้เชี่ยกูลง อ๋อไม่เจ็บนี่หว่า
มึงเฝ้ารถกูดิ
คันนี้เผามุมไหนวะ
เดี๋ยวเผาเอง ลง
ติดปะวะ ติดอยู่ ติดอยู่ติดอยู่ ติดเต็มแล้วด้วยแจ็ค บึ้ม ระเบิดอยู่แล้วทรงนี้ ระเบิดไงเออ
จะพุ่มไม้แล้วบอก
มันไม่ไหววะมันจะช่วยเพื่อนแต่มันก็ต้องเดินไปช่วยวะมันไม่ไหววะ
ไม่เป็นไรครับพี่ก็ดูแลรถแท็กพี่ดีๆนะครับมันมีเคสพี่อ่ะ
มันไม่ไหววะจะโทษที
พี่ก็ดูแลดีๆนะครับรถแท็กพี่อ่ะ
โอ้ย
กูต้องกลัวป่าวะเนี่ยอันนี้กูต้องกลัวป่ะ
ต้องกลัวป่ะเออต้องกลัวไหม
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ต้องกลัวไหม
มึงจะมีปัญญาได้ขึ้นรถแท็กเหรอ
ก็เห็นแบบโดนถอดไปหลายโดนถอดไปแล้วนี่ครับก็โดนถอดไปแล้วนี่ครับ
เออ โดนถอดของใครครับของใครครับ
ถอดตอนไหนวะ
ก็ไม่รู้นะครับพี่ก็เห็นแบบโดนบนเขาโคเคนแล้วแบบโดนตีหัวแตกทีเดียวแล้วของหลุดอะไรเงี้ย
หืม ไปดูดีๆเปล่าไปดูดีๆเปล่า
มึงผิดเทปปะเนี่ยผิดเทปปะเนี่ย
โอ้ย
เออผิดเทปปะเนี่ย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับพี่
มาผิดรายการป่ะน้อง
ผิด
ครับผม
ถามจริง
เทปปะเนี่ย
ครับพี่ครับพี่
ไม่ต้องกำหมัดแค่เผารถเอง 2,000
เออแค่เผารถเออ2,000เองไอ้เหี้ย
เองออนพี่อาจจะให้ตังค์อย่าไปเผาก็ได้นะจริงๆอะ
เออ
ไม่เป็นไรครับผมมีครับพี่
เดี๋ยวไปพาเสร็จพี่แถมกล่องซ่อมด้วย
Kill the north เดี๋ยวกูแม่ง JK กูคิวไม่งอแกถ้ามึงก็ใช้มึงเวกูมึงกับกูมันคนละชั้น so I don't fuck with you ลากในเมียมึง she wanna fuck with กู Drip in the cup like a codeine, yeah. Go on the top, that's all I mean.